โอเค วันนี้เรามาทบทวนเกี่ยวกับสระ ตัวนี้เป็นสระอะไรคะ สระอะเสียงสั้นเสียงยาว
เสียงสั้น
เสียงสั้นนะคะ สระอาเสียงยาวเราเรียนสระอาไปแล้วเนาะ วันนี้มาทวนเกี่ยวกับสระอะสักหน่อย โอเค ขออนุญาต อ้าว พอแล้วค่ะ ไปสองคน เอาไปสองคนให้กลับมาก่อนแล้วค่อยไปนะครับ โอเค ตอนนี้มาอ่านก่อนนะคะ เอามาอ่านก่อน กกอะกะ ต่อไป จอ จออะจะ ต่อไปตัวนี้ตัวอะไร ดอ ดออะดะ ดอชดานะคะ ดออะดะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้ตัวอะไรคะ ไม่ใช่ ตออะตะ ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวตอปะตัก ตออะตะนะคะ ต่อไปตัว ดออะดะ เยี่ยมมากค่ะ ดออะดะ เอาเดี๋ยวให้ลองอ่าน เอาคุณกิ้ง อ่าลองอ่านซิ ยืนอ่านอยู่ตรงนั้นแหละ อ่า ตออากะ จออาจะ ดออะดะ
มันมี
ตออะตะ ดออะดะ เยี่ยมมาก นักเรียนบอกพร้อมกันค่ะ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
คุณเยี่ยมมากโอเค
คุณเยี่ยมมากคุณเก่งมาก เยี่ยมมากคุณเก่งมาก
อ่า ต่อไป เดี๋ยวเอาอีกสักรอบนะ เอาสลัดตัวเดิม อ้าว ปั้นปั้นนลินนลินอย่าทิ้งขยะออกไปข้างนอกนลินออกไปเก็บเลยค่ะ ออกไปเก็บขยะเลย อย่าทิ้งออกหน้าต่างนะลูก ไม่ทิ้งขยะออกนอกหน้าต่าง ให้มันมีถังขยะอยู่ เราทิ้งเศษกระดาษเราทิ้งที่ถังขยะนะคะ อ้าว ตอนนี้ตออะตะ ปอ ปออะปะ ปออะปะ ปออะอะ กออะกะ อ้าว ปออะปะ อ้าว อ้าว คนอื่นเงียบให้ปั๊บอ่านก่อน ปออะอะ กออะกะ โอเค เยี่ยมเยี่ยมให้หน่อย เยี่ยม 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 คุณเยี่ยมมาก โอเค อ้าว ตอนนี้ อ้าวทวน สระตัวนี้คือสระตัวอะไร เรียกว่าสระอะไรคะ สระอีนะคะ นักเรียนวาดมือค่ะ วาดมือเขียนสระอีหน่อย เอามือขึ้นมา เขียนสระอี
ไปปั๊บ
โอเค สระอี เสียงสั้นเสียงยาว เสียงยาวนะคะ เสียงยาว
เดี๋ยว แปะ
เอาลองมาอ่านสระอี
ว่า
กระเป๋านั่งที่ครับผม อ้าว คุณ
เอาน้ำลายใส่เดิม
พอตเตอร์จ จะอ่านเหรอ อ้าวยืนอ่านเลยครับ อ้าวลองอ่านทวน
อี
ตออีตี
ปออี
ปออีปี
อีปี
ปออีปี
อี
ปออีอี
อี
กออีกีเยี่ยมมากค่ะ ให้พอตเตอร์ เยี่ยม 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 คุณเยี่ยมมาก โอเค อ้าว ผมจะอ่านใช่ไหม โอเค อ้าว ลองอ่านค่ะ กออีกีฮะ ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย จอจานจออีจีลูก จออีจีพูดสิ ต่อไปค่ะ ตัวนี้ตัวอะไร
ตบตากต
ตอปะตักหรือดอชดาลูก
ตชาดา
ดอสระอะไรนี่ ดอ
อีดี
ดออีดีอ่าต่อไปค่ะ
ตบตาก
ตอปะตักตอ
อีดี
ตออีตีตัวนี้ล่ะ
ตอเด็ก
ดออีดีอ่าเยี่ยมเยี่ยมให้หน่อย เยี่ยม เยี่ยม เสียงยาว
เสียงดาว
เสียงอะไร
เสียง
ใครว่าเสียงยาวยกมือสิ
สะ เสียงสั้น
อ้าวเสียง เสียงสั้นนะคะ อันนี้สระอีอ้าวนักเรียนเอามือขึ้นมาวาดบนอากาศค่ะสระอีเขียนยังไงคะหนึ่งสองลงมา มันจะไม่มีขีดนะคะ ขีดอย่างนี้นะคะสระอีโอเคเยี่ยมมาก
ตออีตี
ใช่ไหม
ตออีตี
อ้าวใครอ่านได้ ใครอ่านได้
ตออีตี
ผิดค่ะสระอี อันนี้สระอี ถ้าสระอีมันจะมีขีดใช่ไหม อันนี้สระอีเสียงสั้น
อี
ตออีติ
ตออี
อ้าวพูดพร้อมกันค่ะ ตออีติ
ตอ อีตี
ตออีติ
ตออีตี
ตออีติ
ตอ
หนูได้ไหมลูก ตออีติ
ตออีตี
อ้าวเมตตาตออีติ โอเค ตออีติพร้อมกันค่ะ
ตออีตี
ปออีติ ปออีบีโอเค ต่อไป
บอย
ปออีปี
บอยปี
ปออีปี
บอ
ปออีปี
ย
ต่อไปอ
อีอี
ออีอี
อี
ออีอี
กอไก่
ออีอีเอาต่อไป
กออี
กอ
กออีกอ
กออีอี
กออีกิ
กออีกิกออีกิ
กออีกิ
จออีเจ
กิจอ
อันนี้ตัวดออะไร
ดอไก่
ดออีดี
ดอ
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 ออีตี
อีติดอ
อันนี้
ดออีดีบังดูคลิปนะ
เอาฟุกฟุกอ่ะยืนขึ้นครับอ่ะลองอ่านสิเอาฟุกลองอ่านสิลูก
โต
ต อ
ตออีตี
ไม่ได้ยินค่ะ
ตออีตี
สระอีค่ะไม่ใช่สระอีค่ะ ตออี
บออีอี
ตออีตีต่อไปค่ะ
บออีบี บออี
บออีบี
โอ้ยว่าเสียงดังเนี่ยนางกับลูกกระดาษ
อันนี้ตัวอะไรครับ
ปอปา
ปอปาปออีปิปออีปีอ่าต่อไปตัวนี้ตัวอะไรครับ
ปี อ อ อ่างอ
ออ่างออี ออีอีตัวนี้ตัวอะไรคะตัวสุดท้าย
กอไก่ครับ
กอไก่ครับ
กอ อี
กอ
กออีอี
กอ
กออี
กออีกิเยี่ยมมากเอาเยี่ยมเยี่ยมให้ฟุกหน่อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคคุณเยี่ยมมากนะคะ
คุณเก่งมาก
อ่านักเรียน
คุณเยี่ยมมือ
โอเค